โอเค ก็กล่าวนะครับ เดี๋ยวผมช่อง Doma channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น map อนิเมะ map ใหม่นะครับ ก็คือ map Tower Defense Shinobi นะครับ ซึ่งอันนี้ map นี้มันมาสักประมาณ สอง อาทิตย์แล้วนะครับ ตอนนี้ก็อัปเดตหนึ่งแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการเล่นเบื้องต้นก่อนนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้มีเวลาลงคลิปนะ ต้องไป เรียน สำหรับอันนี้เป็นในส่วนของ Active นะครับ ก็คือ น่าจะเป็นตรงนี้ครับ ก็คือ ถ้าใส่แล้วมันอาจจะทำให้ เรามี skill แบบพวกออร่าอะไรประมาณนั้นนะ แต่มันต้องใช้เลเวล สามสิบ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ของเมลนะครับ ว่ามีข่าวอะไรมาบ้างนะ อันนี้จะเป็น quest นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็น เอ เอฟ เค นะครับ และอันนี้ก็จะเป็น อีโมจินะครับ หรือว่าที่ขี่นะครับ และนี้ก็เป็น skin นะครับ ก็คือให้ซื้อชุดนะครับ ชุดก็จะมีเป็นพวกนารุชุดของนารุโตะนะครับ อันนี้แต่ผมยังไม่สุ่ม อันนี้ของนารุโตะจะเป็นแสงอุษา ส่วนที่หายากที่สุดก็จะเป็นชุดเนสโกะของฮินาตะนะ แต่ตอนนี้ ผมยังมีไอ้เจ้า ฟิชเค้กไม่ถึงนะครับ หรือว่าลูกชิ้นไม่ถึง สำหรับในอัปเดตนี้ก็จะมีโค้ดมาด้วยนะ แต่เดี๋ยวผมจะบอกโค้ดที่มันใช้ได้สำหรับตอนนี้แล้วกันนะครับ ว่ามีโค้ดอะไรใช้ได้บ้าง โอเคครับ เดี๋ยวผมจะลองลงไปเล่นในโหมดของ Story กันเลยนะครับ ตอนนี้ Story Mode ของผมอยู่ที่ด่านห้าแล้วนะครับ เป็นด่านโอโรจิมารุนะครับ ก็ลงไปเลย ขออนุญาตเล่นเป็นคนเดียวแล้วกันนะครับ ขอเลือกเป็น Easy Mode แล้วนะครับ อันนี้ตรงนี้เปิดเพลงนะครับ ส่วนอันนี้ก็ Auto Skip แต่ผมว่าไม่ดีกว่า ขอวางเป็นมินาโตะกันแล้วกันนะ เพราะว่ามินาโตะมันระยะค่อนข้างไกล แนะนำให้วางด้านหน้าแบบตรงนี้เลยนะครับ เพราะว่าตัวบางตัวมันระยะค่อนข้างใกล้นะครับ ส่วนเสียงเพลงอันนี้ผมขออนุญาตไม่เปิดแล้วกันนะครับ เผื่อมันอาจจะดังเกินไปนะ แบบมินาโตะอันนี้ผมค่อนข้างแนะนำให้ใช้นะครับ เป็นตัวสี่ดาว ตอนนี้ก็ยังไม่มีห้าดาวนะครับ เพราะว่าระยะมันค่อนข้างที่จะไกลนะครับ ระยะในการโจมตีของมันค่อนข้างที่จะไกลเลย เดี๋ยวผมจะอัพมินาโตะไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะครับ แนะนำให้อัพแค่ขั้นแรกพอนะครับสำหรับมินาโตะ เพราะว่าถ้าอัพอีกมันจะลบระยะ สิบห้า นะครับ ลบ สิบห้า ระยะ แล้วก็บวกวิในการโจมตีอีก สอง วินะครับ ซึ่งมันก็จะระยะค่อนข้างสั้น แล้วก็โจมตีค่อนข้างช้านะครับ แต่ damage มันเพิ่มนะครับ เพิ่มเยอะ ครับโอโรจิก็แนะนำให้ใช้ขั้นนี้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าอีกขั้นหนึ่งเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแพง ใช้ราคาในการอัพค่อนข้างที่จะแพงนะครับ สองพัน บาท แล้วก็ damage ก็จะเพิ่ม ก็ damage เพิ่มมาเยอะอยู่นะครับ แต่ว่าวิในการโจมตีจะเพิ่มมา ก็จะทำให้ cooldown ช้าขึ้น แล้วก็จะลดระยะในการโจมตีอีกนะครับ ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ถ้าอยากเห็นรูปแบบการโจมตีเดี๋ยวผมจะ อัพให้ได้นะครับ เพราะว่าขั้นนี้เนี่ยมันจะเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีเป็นรูปแบบใหม่นะครับ จะใช้เป็นประตูแบบนี้นะครับ ประตูเรียกผี ส่วนของมินาโตะก็ ก็จะเปลี่ยน skill เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตอัพอีกขั้นหนึ่งแล้วกันนะครับ นี่นะครับของมินาโตะจะใช้กระสุนวงจักรแบบนี้ แต่แนะนำให้ อัพแค่ขั้นแรกนะครับ มันจะสามารถโจมตีพวก บังเกอร์ได้ โอเค เดี๋ยวผมจะเอา มินาโตะไปวาง นี่นะครับ อันนี้ก็ มันจะออกมาได้ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าระยะของสองตัวนี้ตอน ทำลายมันค่อนข้างที่จะสั้นนะครับ มินาโตะอันนี้ระยะยี่สิบห้านะครับ ของโอโรจิระยะก็ยี่สิบห้าเท่ากัน แล้วก็ดาวก็ค่อนข้างช้านะครับ อันนี้ไม่ค่อยช้าเท่าไหร่ครับห้าวิ แต่อันนี้ก็ช้ามากเก้าวิ ส่วนมินาโตะอันนี้ผมผมวางตัดไปเยอะนะ ส่วนข้อดีของโอโรจิอีกอย่างนะครับ คือถ้ามันใช้ประตูอันนี้นะครับ ก็สามารถเรียกหรือว่าอัญเชิญไอ้พวกนี้ออกมาได้นะ ไอ้พวก ตัวลูกกระจอกนะครับ ก็ตอนนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ แค่เล่นให้จบด่านนะครับ อ๋ออีกอย่างหนึ่งไอ้ตัว พวกตัวแบบแข็งแกร่งนะครับ หรือว่าตัว ที่มันแบบเป็น powerful นะครับ ก็คือจะเป็นสายแทงนะครับ ก็คือต้องอัพไปขั้นหนึ่งนะครับ ถึงจะโจมตีไอ้พวก แทงได้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือ เกมสุดท้ายนะครับ ก็จะมีบอสโอโรจิมารุโผล่มาเลือด ห้าพัน นะครับ ตอนนี้มาได้ครึ่งทางนะครับ โอ้โห บอสโอโรจิมารุก็วิ่งไวซะด้วย โอเคครับ เดี๋ยวผมจะวางมินาโตะไปเรื่อยๆเลย นะครับ ตอนนี้ก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะได้ฟิชเค้กมา หนึ่งร้อย ฟิชเค้กนะครับ แล้วก็เยน หนึ่งพัน แล้วก็ หนึ่งร้อย เอ็กซ์ พี นะครับ นี่ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับเกมนี้นะครับ ที่ผมยังไม่ได้บอกนะครับ ก็คือ เป็น ระบบการันตีนะครับ การันตีอยู่ที่ แปดสิบห้า รอบนะครับ ก็คือจะต้องใช้ฟิชเค้กเนี่ย สุ่ม อันนี้สักประมาณ แปด รอบนะครับ แปด รอบแล้วก็สุ่มไออันนี้อีก ห้า รอบ ก็น่าจะใช้เพชรประมาณ สามพัน นะครับ เกือบ สี่พัน ก็ค่อนข้างที่จะเยอะกว่า All Star นะครับ ไม่แน่ใจนะครับว่ามัน save หรือเปล่า แต่น่าจะ save บ้างนิดนึงนะครับ หรืออาจจะไม่ได้ save ครับคลิปในวันนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย